คุณเคยฝันไหมคะ ฝันอยากจะเป็นโน่นเป็นนี่ อยากได้โน่นอยากได้นี่ แต่สำหรับหนู หนูอยากมีร้านกาแฟเป็นของตัวเองค่ะ
นีนสรุปสองแฟ้มนี้ให้พี่ก่อนบ่ายสามทีนะ
ได้ค่ะ
Thank you นะพอดีมันเป็นงานรีบอะ
อ่ะได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อโอนีน เป็นพนักงานออฟฟิศ อยากรวย แต่ก็ไม่รวยสักที เพราะทำงานทุกวันนี้ ใช้เงินเดือนชนเดือน
ลมณ์ดีจังเห็นเดินยิ้มมาแต่เช้าแล้วนะ
ก็เมื่อวานอะสิพอร์ตฉันขึ้นเขียวปึสเลย
อุ้ยจริงเหรอเลิศอ่ะหวัดด
ใช่ซาเฟีย ให้
ี
ไปกินโอมากาเสะไหมเย็น
โอ้ กินดีซะด้วย เฮ้ย เงินเดือนอย่างเราจะเอาปัญญาที่ไหนไปกินโอมากะทรงกะเสะเนี่ย
ขณะนี้หมายเลขของคุณถูกระงับสัญญาณเนื่องจากมียอดค่าบริการเกินกำหนดชำระ
นี่แหละค่ะชีวิตมนุษย์เงินเดือน เงินค่าโทรศัพท์ยังไม่มี แต่อยากจะมีธุรกิจร้านกาแฟ โอ้ย โอนีนเอ้ย ตื่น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  อ้อ นี่ค่ะ คนที่ขาดไม่ได้เลย ป๊าป๋าของหนูเอง
อ้าวลูก
สวัสดีค่ะ
ไม่กลับเร็วอ่ะ
วันนี้เลิกงานเร็ว อ่ะนี่ซื้อมาฝาก
อะไร ของโปรด
ของโปรด ไงทำอะไรอยู่อะคะ
เรียนภาษาญี่ปุ่น เหนื่อยไหม
เรียนญี่ปุ่น
เรียนญี่ปุ่น
วันนี้ไม่ค่อยเหนื่อยแต่จริงๆก็เหนื่อยทุกวันนั่นแหละ
อืมอยาก
ก็ถ้าก็รู้อยู่ ทำไมเรียนญี่ปุ่นอะ
อยากให้ลูกพาไปญี่ปุ่นไง
อ๋อไปละหนูไปห้องน้ำดีกว่า สักวัน ฉันจะต้องดึงแกออกจากตรงนี้ให้ได้ ต้องได้ดิ ป๊า หนูขอตังค์เล่นหุ้นหน่อยได้ปะ
เล่นหุ้นเลยเหรอ
อือฮึ
เล่นหุ้นมันก็ดีนะลูกแต่ว่า
ป๊า ป๊ากำลังไม่เชื่อใจหนูอีกแล้วใช่ไหม ตั้งแต่เล็กจนโตหนูทำอะไรให้แบบไม่ฟังอะไรทั้งนั้นป๊ารู้ไหมว่าเนี่ยพอแต่ว่าป๊าพูดอะไรป๊าก็ขัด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 อะแปลว่าป๊าจะไม่ให้หนูแล้ววันนี้มันเหนื่อยมากเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดิ
หนูอะไปเช้าเย็นกลับไปเช้าเย็นกลับ ต้องได้ดิ อืม ก่อนอื่น เริ่มจากหาข้อมูลก่อนดีกว่า โอ๊ย หาข้อมูลและที่สอนเล่นหุ้นเนี่ย ทำไมมันยากขนาดนี้เนี่ย แล้วเจอกันนะ Super Trader Republic ว้าว Oh my gosh โอ้ยว้าว เราทำได้ ฉันจะรวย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 